การวางบิลลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้นะครับจะเกิดจากการขายส่งนะครับ แล้วลงเป็นเครดิตเอาไว้นะครับ เราสามารถเข้าไปที่เมนูลูกหนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกวางบิลลูกหนี้นะครับ จากนั้นให้กดวางบิลลูกหนี้รายการใหม่ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถค้นหาเป็นบริษัทจำหน่ายนะครับ หรือลูกค้าสมาชิกก็ได้นะครับ ช่องนี้เราสามารถค้นหาได้ตามนี้เลยนะครับ จะเป็นบาร์โค้ดรหัสลูกค้าหรือชื่อหรือเบอร์โทรนะครับผม เมื่อเราเลือกลูกหนี้มาแล้วนะครับผมให้เราทำการกดบันทึกได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับให้เราดูตรงที่ส่วนนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นการดึงเครดิตนะครับที่เขาติดหนี้เราไว้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการดึงเครดิตนะครับที่เราติดหนี้เขานะครับ ซึ่งเราสามารถดึงทั้งสองฝั่งนะครับมาเพื่อหักลบกันได้ ส่วนในกรณีนี้นะครับจะเป็นที่เขาติดหนี้เราอย่างเดียวนะครับ ให้เราทำการเลือกทางฝั่งซ้ายได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกวันที่ครบกำหนดชำระนะครับ หรือจะเป็นแสดงทุกรายการก็ได้นะครับ จากนั้นติ๊กถูกที่เครดิตที่เราต้องการจะวางบิลได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดสร้างการวางบิลตามรายการที่เลือกได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกรายการเครดิตนะครับ ทั้งฝั่งที่เป็นลูกหนี้นะครับ และเจ้าหนี้มาครบแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนสถานะเป็นดำเนินการได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินนะครับ เราค้างรายการนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้พิมพ์ใบวางบิลนะครับ ส่งให้ลูกค้าไปก่อนนะครับผม เมื่อลูกค้าชำระเงินแล้วนะครับ ให้เรากดชำระเงินได้เลยครับ เมื่อเรากดชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเปลี่ยนสถานะเป็นเสร็จสมบูรณ์ได้เลยครับ ทีนี้ยอดลูกหนี้ในระบบนะครับ ก็จะถูกเคลียร์ออกไปนะครับ ด้านล่างนะครับ ลูกค้าสามารถพิมพ์เอกสารอ้างอิงได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับในการวางบิลลูกหนี้ครับผม